มาฟังเสียง
นี่ละบักสร้างมาเหลีย
ป๋าล็อกให้แน่นเลยก็ได้
โอเค
ล็อกให้แน่นเลย
แม่นหรอกผมวางทันละ
ล็อกให้แน่นหมดทุกหัวเลย
เครื่องแตกว่ะเอามาฟังเสียงกันด้วยพี่น้อง
รู้เรื่องไปว่า
ไม่เข้าใจ
เอาจักอึด้วย
การดลากเลย
ลากไปซ้ายรถบ่ติด
มีกุญแจค้างเหลือไหม
บ่มีแล้วลากหรอก
ไม่มีครับ
ไม่มีตกค้างวะ
ไม่มี รุ่นนี้มีแต่ตกหาย
<laughs>
พ่ออันตัวนี้บ่เสียมบ่
อ่ะ
บอ
หัวพอ
เจ โอ ห้า อี
เนี่ย
ที
การดได้เลยไม่ต้องเผาหัวเผาไม่ได้ใช้
จุด เอาเลยปะ
การดลากไปเลย
แยกหน่อย อืม อืม โอ้ ปิดประตูด้วย โอ้ เบาก่อนป้าเบาก่อน
ได้ว่าจะไปไป ได้ว่าว่าไปไม่ได้ไหน
ท่อยังไม่ได้ใส่เลย ก็ได้เดี๋ยวน้ำมันมันลงเครื่อง น้ำก็ลงเครื่องน้ำมันด้วย ช่างใหญ่ไปดูก่อน เช็คน้ำมันมาครบไหม โอ้โห ยังไงสิเสียงรถแมคโครได้ไหมเนาะ เช็คหัวฉีด
เดียวเดียว ลวกโก้ เออ
สูบหนึ่งบ่ สูบหนึ่งไม่มาบ่ มันมีสูบไม่มาอยู่สูบหนึ่งนะ อะไรเนี่ย SK สองร้อย
โอ้
อ่ะเดี๋ยวถอดไอ้ แป๊บตัวนี้กัน ถอดแป๊บตัวนี้เดี๋ยวถอดโปโลเดี๋ยวถอดอันนี้ออกมาไหม
บ่มาสูบหนึ่งเตะ
ไม่มาสูบสี่ครับ
สูบสี่ไม่มา
ให้
โอ้ย
ถอดตัวไหนรู้นะบอกไว้
อะไรอะไร
เราบอกมึงเมื่อกี้ ถอดตัวไหนมั่ง
นี่เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โปโล
สูบสี่ไม่มานะ
ใช่ไหม แบบนี้หนึ่ง สอง
ไอตัวที่เราใส่เมื่อกี้
แล้วก็สาม
สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบสี่
สูบสี่ไม่มาแต่ฝนจะมาแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้แม่ไฟฟ้าละ โอ้ยมันจะมามันก็บ่มา
เดี๋ยวถอดก่อนเด้อ มาประทันมูเห็นเธอยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เข้าไปกัน
ใส่
ใส่เข้าไปเดี๋ยวเบิ่ง
เฮ้ยใส่ยังเก่า
มันก็
เออ
โอ้ก็ได้หลายแถบป่าไหม ไปตึกใส่ก็ได้
แป๊บเดียวนึง
เออไปตึกใส่ก็ได้ไว้เถอะ
เนี่ยปัญหา ดูใน wiring diagram มันมันเกี่ยวโยงกับ injector สูบสี่สายไฟ สายไฟชุดนั้นนะ
ไฟเห็นบ่ใจติ
ยังว่าอยู่นี่เลย
รับโทรศัพท์หนะครับ เอามาฟังกันไหม มาประทันมูว่าหัน
เปิดที่แรกว่าจวกไปดับเลยต้องค่อยจวกมาเนี่ยมันหมายความว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มึงมันเพิ่งรู้ตัวมั้ง
กูฟังเอาเลย แล้ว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  แล้ว
บ้าบ้า
โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้วติ
ตึงจ้างเลยบัดนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาหยัง
มาแล้วมันมาแล้วนู่น
โน่นมืดมาแล้ว <laughs> มันมืดมาแล้วติ
มันมาแล้ว แล้วคืนนี้มันก็จะนอนแช่น้ำอีก
พอยามตกที่ เอาพอยาจะไปดู
อย่าให้แบงค์หมื่นกูหายเออ
โอ้มันสิจมบ่เนาะ
<laughs> ที่ตุ่มเฮียงไรที่ อืม เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเตรียมที่ดูเด้ออยู่ได้เดี๋ยวต้องเลย อ่ะเฮ้ยมาเนี่ยของเนี้ย เนี่ยต้องให้แม่ ก็เป็นอะไรก่อน
ไม่มาเหมือนเดิม ไม่มาเลย สูบสีไม่มาเหมือนเดิมเลย สูบสีสูบสีไม่มา จากค่ายตำรวจอะไรว่าเสียอันตราย เกินสามสูบนะ ดับดับดับ อืม
การคือเก่าหรอกว่า
อ่ะตายเลย
อ้าวอย่างนี้น้ำมันมา
อืมบัดนั้นมันอะไรโจกได้บัดหยุดไหมแปลกเจ้ามองเดียวเลยแหละ
เวลาดับเวลาดับไหลโจกเด้
แม่ง
สตาร์ทบ่มา
มันก็เป็นสั่น มันอันอันไปที่ใด
เอ๊ะเขาขันหัวอะไรกลับดีป่ะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาฝาเหนียวกัน เดี๋ยวเช็คหัวอะไรกลับพ่อ แป๊บอะไรกลับ
เปิดเบอร์สิบสองเปิดฝาครอบ โน่นตัวทีอยู่โน่น
ตัวที่อะไรตัว มีไว้เห็นยังมัน
มีไว้ประดับบารมี
มาโซ่มาโซ่
อืม
ตัวนึงหน้าเจ้าน่ะ
ออกเลย
โอ้ย
ยกขึ้น
แล้วอีกตัวนึงไม่
อืม
มันจะใส่เหี้ยอะไรเยอะแยะแค่
เอาคนใส่สี่ตัวเนาะ ก็ใส่หัวตัวใส่หางเดียวกันบ่
ดึงจนฟ้าหักก็บ่ขึ้นเลย
โอ้ย อืม
อืม
อ้าว
มันเป็นยังไง แบบนี้ต้องรื้อวิจัย
แบบไหนครับเอาได้บอกมา
ตัวที
เอาแต่ใจ
ตัวทีตัวที
ตัวทีข้างหลังเบอร์สิบสอง
เบอร์อะไรครับสิบสอง เนี่ยเป็นเบอร์สิบ
แสดงว่าพวกระบบไฟไม่มีปัญหาแล้วมีแต่ระบบน้ำมันไม่ขึ้น สูบสี่สูบเดียว ติดตาติดเยอะๆๆขึ้น พอติดเข้าเอาจริงๆไม่ขึ้น
อืม
ปิดไหลโจก
เออพอดับเครื่องหลายจุด
นี่เลย มันหย่อนเนี่ย ต้องใส่
เดี๋ยววิเคราะห์อยู่
มันหย่อนครับ
เรากำลังวิเคราะห์อยู่
คอมพิวเตอร์กำลังประมวลผลอยู่ เอาเลย
มิเตอร์ มิเตอร์อยูบอแล้วก็ป้าขึ้นหน้ารถเลยสตาร์ท
เอาญาติกูไปแล้วเจ๊ ญาติ
เช็คก่อน
ไม่ดีว่าว่าดีนะเจ้าเลยนะ อยู่ซื่อว่าเป็น
เอายัง
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
เนียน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 มีแบงค์ คือมันเดือยมันข้างอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาที่ว่าขอหุ้นตรงกัน
สวิตช์ on
on สวิตช์นะครับ
อ่าสตาร์ทดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
อัดเลย
พอ
ไป
อ้าว
มาดังนั่น
ไป พอ อ้าว สตาร์ท รอ
หาล่มอยู่
สวิตช์ on
จวดเลย จวด
สตาร์ท
ขังคือขังเรื่องสิ
เอาสายนั้นมาเสียบก่อน เสียบก่อน เสียบ
คลิปนี้ยาวเลยนะพี่น้องนะดูกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวให้สร้างผลวิเคราะห์กัน